สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งนะคะกับดิฉัน Ami นะคะครูสอนหมอดูนะคะตาทิพย์นะคะพลังตัวเลขและไพ่ยิปซีค่ะสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะก็เป็นการดูดวงชะตานะคะของชาวราศีมีนนะคะระหว่างวันที่1จนถึงวันที่31ธันวาคมนี้นะคะการดูครั้งนี้ค่ะจะมุ่งเน้นดูดาวที่เดินเป็นหลักเลยนะคะและรวมถึงพลังงานของไพ่นะคะจะอ่านตามพลังงานนะคะฉะนั้นการดูนะคะจะไม่ได้เจาะดวงชะตาของเพื่อนๆท่านใดโดยเฉพาะนะคะพลังงานนะคะก็ดีค่ะการพยากรณ์ตัวเลขก็ดีถ้าเป็นด้านลบๆเป็นด้านไม่ดีตรงนี้เพื่อนๆต้องใช้วิจารณญาณนะคะถ้าเป็นจุดที่ดีจุดแข็งจุดที่นะคะที่สามารถไปปรับไปใช้กับชีวิตได้ตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถพิจารณาไปปรับไปใช้ได้ค่ะก็ให้เน้นระมัดระวังในการนำไปนะคะในส่วนที่เป็นด้านลบๆนั่นเองนะคะ โดยช่วงนี้ค่ะระหว่างวันที่1จนถึง31ธันวาคมนะคะในส่วนของดาวนะคะจะมีการเดินนะคะถึง2ช่วงด้วยกันนะคะระหว่างวันที่1จนถึงวันที่21ก็จะมีกลุ่มดาว ส่วนหนึ่งก็จะเดินช่วงระหว่างนี้ก็จะส่งผลต่อชะตาด้านการงานการเงินเช่นเดียวกันนะคะและหลังวันที่21นะคะจนถึงสิ้นเดือนก็จะมีดาวอีกกลุ่มหนึ่งเดินเช่นเดียวกันค่ะนะคะโดยการเดินครั้งนี้ค่ะนะคะก็เปลี่ยนแปลงนะคะในด้านหลายด้านด้วยกันสำหรับชาวราศีมีนนะคะซึ่งจะเป็นการเดินทุกเดือนนะคะมันจะมีส่วนหนึ่งดาวนะคะดาวที่เดินระยะสั้นๆและก็จะมีดาวใหญ่นะคะซึ่งจะอยู่นานเป็นปีเลยนะคะสำหรับการดูแบบรายเดือนอาจารย์ก็จะมุ่งเน้นดูดาวเล็กๆที่เดินประจำเดือนนะคะก่อนอื่นเลยเรามาเริ่มดูจากไพ่ยิปซีกันก่อนนะคะด้วยไพ่7ใบค่ะนะคะไพ่ยิปซี7ใบนะคะ มาดูกันนะคะว่าชะตาของชาวราศีมีนนะคะขออภัยค่ะชาวราศีนะคะมีนนั่นเองนะคะชะตาจะเป็นยังไงบ้างเนาะ มาเริ่มดูจากไพ่ยิปซีกันก่อนเลยค่ะไพ่ ตำแหน่งแรกกันก่อนเลยค่ะนะคะตำแหน่งแรกอยู่ในตำแหน่งตัวตนของชาวราศีมีนนะคะรวมถึงตำแหน่งบ้านจิตวิญญาณอาจารย์อาจจะอ่านไม่เหมือนคนอื่นนะคะเพราะเป็นการอ่านด้วยนะคะเขาเรียกว่าด้วยพลังงานด้วยพลังงานนะคะ ฉะนั้นไพ่ใบนี้ค่ะสื่อถึงอะไรชาวราศีมีนมักจะเป็นคนที่เฉลียวฉลาดอยู่แล้วนะคะเป็นคนปรับตัวเองได้กับทุกยุคทุกสมัยนี่คือจุดเด่นของชาวราศีมีนเป็นคนทันคนเป็นคนเข้าใจคนเป็นคนมีเหตุมีผลและมักจะเป็นคนเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมนะคะมักจะเป็นคนชอบทำบุญนะคะมีจิตใจเมตตาค่ะไพ่ใบนี้ส่งความรักให้กับผู้คนเลยนะคะมักจะเป็นห่วงเป็นใยผู้คนชอบเป็นครูชอบสอนคนมีบุคลิกในความเป็นผู้นำนะคะมีความก้าวหน้ามองการไกลนะคะชะตาของชาวราศีมีนค่ะไพ่ใบนี้อยู่ในตำแหน่งความคิดความรู้สึกช่วงนี้ค่ะจะมักจะนะคะมักจะคิดในเรื่องของความก้าวหน้าการ ความรักค่ะโดดเด่นเรื่องความรักนะคะไพ่ใบนี้มันสื่อถึงความรัก ฉะนั้นชาวราศีมีนช่วงนี้ค่ะก็มักจะเป็นห่วงเป็นใยคนรักนั่นเองคนในครอบครัวรวมถึงความก้าวหน้าในหน้าที่การงานค่ะนะคะด้านจิตวิญญาณของชาวราศีมีนเป็นคนที่ทำอะไรก็ ทำอย่างมีเหตุมีผลอยู่แล้วนี่คือจุดดีจุดแข็งของชาวราศีมีนเลยนะคะมาดูกันค่ะด้านจิตวิญญาณด้านเทพประจำตัวชาวราศีมีนอยากจะสื่อสารอะไรให้กับชาวราศีมีนรู้บ้างช่วงนี้ค่ะไพ่ใบนี้สื่อถึงอะไรความรักที่เกี่ยวข้องและความก้าวหน้าค่ะการเดินทางค่ะนี่คือไพ่สื่อสารมาดูเรื่องแรกเลยเรื่องของการเงินชาวราศีมีนเป็นยังไงการเงินค่ะไม่ขาดมือค่ะคุณมีเงินเข้ามาไม่ขาดมือในเดือนนี้ค่ะนะคะมีทั้งคนช่วยเหลือคนอุปถัมภ์และตัวคุณเองก็เป็นคนที่จิตใจดีบางครั้งก็มักจะชอบทำบุญอยู่แล้วหรือชอบช่วยเหลือคนอยู่แล้วฉะนั้นเงินไม่ขาดมือด้วยนะคะตัวคุณมีบุญบารมีเก่านะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่แล้วฉะนั้นทำให้การเงินไม่ขาดมือบางครั้งคุณอาจจะเข้าไปช่วยเหลือผู้คนด้วยซ้ำนะคะฉะนั้นช่วงนี้ค่ะใครทำการค้าการขายธุรกิจเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ ตลอดทั้งเดือนเลยนะคะและก็มีเกณฑ์ทำงานหลายทางก็ทำให้คุณมีเงินหลายทางเข้ามาสำหรับใครเป็นลูกจ้างข้าราชการเงินยังคงมีให้ใช้ไม่ต้องห่วงเลยเดือนนี้ไม่ขาดมือค่ะนะคะมาดูในเรื่องของมิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมใครเจรจาการ ค้าตกลงใดๆช่วงนี้ค่ะจะประสบความสำเร็จมีบ้างที่อาจจะไม่ได้ดั่งใจแต่โดยรวมแล้วก็ประสบความสำเร็จมีผู้ช่วยเหลือเป็นอย่างดีทีมงานดีนะคะฉะนั้นการค้าการขายที่เกี่ยวข้องกับบุคคลจะประสบความสำเร็จนะคะ นะคะได้รับการช่วยเหลือเป็นการดีสำหรับใครที่นะคะมีเพื่อนฝูงเยอะแยะช่วงนี้ก็อาจจะมีเพื่อนนะคะ นำพาโชคลาภมาให้นำสิ่งดีๆมาให้กับคุณนะคะเหมือนกับนะคะไพ่ใบนี้เทวดายื่นถ้วยให้กับคุณเลยก็คุณเองก็เป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้วก็มักจะมีเพื่อนฝูงที่ดีนะคะเพราะมีดาวนะคะถ้าเป็นตัวเลขก็คือดาวแห่งครูดาวแห่งนักปราชญ์อยู่แล้วนะคะฉลาดทันคนปรับตัวเองเก่งอยู่แล้วค่ะมาดูต่อค่ะในเรื่องของนะคะเจ้าที่เจ้าทางนะคะ ใน บุพการีพ่อแม่เป็นอย่างไรไพ่ใบนี้ค่ะใครยังคงมีพ่อแม่อยู่ไพ่ใบนี้สื่อถึงอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะพ่อแม่ยังแข็งแรงดีอยู่ค่ะไม่มีอะไรที่ต้องเป็นห่วงค่ะสำหรับเจ้าที่เจ้าทางบ้านช่องของชาวราศีมังกรช่วงนี้นะคะเป็นการดีค่ะใกล้จะถึงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อาจจะปรับฮวงจุ้ยใหม่เปิดรับ นะคะ พลังงานดีๆค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยในบ้านของคุณค่ะ คุ้มครองคุณทั้งครอบครัวอย่างดีอย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระค่ะทำบุญทำทานอธิษฐานจิตให้เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆค่ะ ให้ปกปักรักษาครอบครัวของคุณค่ะนะคะ หรือสวดมนต์ที่บ้านก็ได้ค่ะนะคะ ปรับฮวงจุ้ยจัดแต่งบ้านข้างในคุณใหม่เลยค่ะ เพราะนะคะจะเพิ่มพลังงานดีๆให้นะคะ เพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังสื่อสารนะคะ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นในครอบครัวคุณมีแต่ความผาสุกมีแต่ความรุ่งเรือง มีแต่ความ อุดมสมบูรณ์มีแต่ความรักค่ะนะคะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทำอะไรจะดีค่ะนะคะ ก็อย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระไว้ค่ะ มาดูในส่วนของความรักความสัมพันธ์บ้างค่ะในตำแหน่งความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนเป็นยังไงช่วงนี้ค่ะมีเสน่ห์เป็นพิเศษใครโสดก็มีเกณฑ์เจอคนที่ถูกใจเข้ามาให้คุณได้เลือกหลายคนเปรียบเสมือนถ้วยเนี่ยเป็น สิ่งที่นะคะคนสนใจคุณนั่นเองฉะนั้นคนโสดมีเกณฑ์จะเจอคนหลากหลายคนเข้ามาส่งจีบคุณค่ะเพราะคุณจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษช่วงนี้อาจจะเป็นจังหวะดีที่คุณได้เลือกค่ะค้นหาสิ่งที่ดีที่สุดค่ะอย่าเพิ่งใจร้อนดูศึกษากันไปก่อนค่ะสำหรับใครที่มีความรักอยู่แล้วค่ะนะคะความรักของคุณทั้งสองมีเกณฑ์โอ้โฮขยับขยายความก้าวหน้าความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่อาจจะถึงขั้นแต่งงานกันไปเลยค่ะหรือไม่ก็นะคะมีแผนอนาคตร่วมกันนะคะสำหรับใครที่แต่งงานอยู่แล้วค่ะครอบครัวผาสุกมีเกณฑ์รับทรัพย์สินมีเกณฑ์มีความมั่นคงอุดมสมบูรณ์มากขึ้นนะคะมีเกณฑ์ว่าครอบครัวของคุณจะรับ มีทรัพย์สินเข้ามามีมรดกมีอะไรที่เกี่ยวข้องทรัพย์เงินทองทรัพย์สินเกี่ยวข้องกับครอบครัวของคุณค่ะนะคะมาดูต่อค่ะมาดูในส่วนของหน้าที่การงานของชาวราศีมีนโอ้โฮช่วงนี้ค่ะหน้าที่การงานของคุณอาจจะดูเหมือนวุ่นนะคะไม่ต้องห่วงค่ะหน้าที่การงานของชาวราศีมีนมีความก้าวหน้าเหมือนอัศวินอยู่บนสนามนั่นหมายความว่าการเดินทางการก้าวหน้านั่นเองใครทำธุรกิจการค้าการขายช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะของการเรียนรู้ช่วงจังหวะของความก้าวหน้าช่วงจังหวะของการเติบโตการเดินทางนั่นเองฉะนั้นชาวราศีมีนมีเกณฑ์เดินทางหรือขยับขยายในธุรกิจการค้าการขายค่ะใครเป็นนักลงทุนช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงของการเก็งกำไรเลยช่วงของการหาข้อมูลความรู้เลยเพราะคุณมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จหรือถึงชัยชนะนะคะสำหรับลูกจ้างค่ะช่วงนี้ค่ะปีนี้ของคุณกำลังจะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วทำงานเต็มที่เลยค่ะเพราะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีเรื่องการงานความก้าวหน้ากำลังมาเยือนคุณค่ะมาดูไพ่สุดท้ายไพ่สรุปกันค่ะไพ่สุดท้ายไพ่สรุปนะคะของชาวราศีนะคะมีนค่ะไพ่สรุปไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงอะไรบ่งบอกสิ่งที่ผ่านมากำลังจะผ่านไปนะคะอย่านะคะไพ่ใบนี้บอกว่าอย่าไปทุกข์อย่าไปเศร้าอะไรที่ผ่านไปและทำให้คุณกังวลปล่อยมันไปต้อนรับปีใหม่เตรียมพร้อมกับ วันใหม่ค่ะ เตรียมพร้อมกับวันใหม่ โดยการอยู่กับปัจจุบันเตรียมพร้อมทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณงานเงิน สิ่งดีๆกำลังมาแล้วค่ะนะคะนี่ก็คือดิฉันจะอ่านในเชิงไปในด้านดีๆนะคะ ในด้านดีๆ เพื่อส่งพลังงานดีๆให้กับเพื่อนๆทุกท่านนะคะไปต่อกันในเรื่องของตัวเลขกันบ้างนะคะ มาดูดาวกลุ่มแรกก่อนเลยระหว่างวันที่1จนถึง21กลุ่มแรกนะคะ ซึ่งกลุ่มเหล่านี้ค่ะก็จะมีส่วนหนึ่งเดินหน้านะคะ และก็ถอยหลังด้วยนะคะมาดูกันในเรื่องของดวงชะตานะคะของชาวราศีมีนมีดาวประจำตัวนะคะ เป็นดาวพฤหัสและมีดาวราหูกุมอยู่นะคะ ซึ่งจะส่งผลไป18เดือนนะคะ ฉะนั้นราหูคิดดีทำดีเราก็ประสบความสำเร็จ โฟกัสงานลุยลุยลุยคุณก็รุ่งเรืองสำเร็จค่ะนะ นอกจากนี้ดาวราหูยังหมายถึงดาวแห่งจิตวิญญาณ ดาวแห่งธรรมะ ดาวแห่ง sixth sense ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ประสาทสัมผัส และยังหมายถึงงานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ มันก็มีทั้งด้านดีนะคะ และก็ด้านที่ต้องระวังแค่นั้นเอง ถ้าด้านดีเรื่องงานก็คือ ถ้าเกิดคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างถิ่นทางไกลต่างประเทศหรือทำงานกับต่างชาติก็จะประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงนะคะและก็ถ้าทำงานเกี่ยวกับการเงินหาคล่องนะ อะไรที่ไหลมาไหลไปการเงินที่ไหลมาไหลไปก็จะทำให้รุ่งเช่นเดียวกันนะคะ นอกจากนี้ค่ะราหูถ้าทำงานที่เกี่ยวข้องกับการสอนคนช่วยเหลือคนด้านจิตวิญญาณค่ะ สอนคนด้านจิตวิญญาณ สอนคนเรื่องพลังจิต สอนคนเรื่องสมาธิก็จะรุ่งเช่นเดียวกันค่ะ รุ่งเรืองเช่นเดียวกัน หรือประสบความสำเร็จนะคะ เพราะราหูมันจะเกี่ยวข้องกับ sixth sense ประสาทสัมผัสพลังงานนะคะ ฉะนั้นจะไปได้ดีช่วงนี้ค่ะ เป็นยุคของพลังงานนะคะ เนื่องจากมันมีผลการวิจัยของนักวิทยาศาสตร์เรื่องควอนตัมฟิสิกส์นะคะ และก็นักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งก็มาศึกษาเรื่องจิตวิญญาณด้วยนะคะกำลังโด่งดังในอเมริกาเลยคนไทยเราก็มาลงทุนมาเรียนกันที่นี่แล้วไปสอนคนไทยกันก็เยอะเลยนะคะ อย่างดิฉันก็เองก็มีโอกาสได้เรียนก็มาสอนคนไทยเช่นเดียวกันนะคะ ฉะนั้นพลังงานค่ะนะคะ ชาวพุทธเราสอนอยู่แล้วคือเรื่องจิตนะคะ จิตนี่แหละที่คนไทยเรารู้จักกัน เดี๋ยวนี้นักวิทยาศาสตร์เขามาวิจัยเรื่องจิตนะคะ เขาวิจัยเรื่องพลังงานในตัวมนุษย์ก็คือจิตเนี่ยแหละนะคะ กับอารมณ์ค่ะนะคะ เราทุกคนค่ะนะคะ ชีวิตเราดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตที่เรียกว่ากฎแห่งกรรมก็คือจิตเราทั้งนั้นเลย นี่คือผลการวิจัยสมัยใหม่ ฉะนั้นราหูคุณโฟกัสจิตลุย ใช้จิตของคุณความคิดคุณลุยในการทำงานคุณก็จะประสบความสำเร็จสูงนะคะ มาดูในเรื่องของงานเงินความรักค่ะ ดาวที่เกี่ยวข้องมีดาวพระศุกร์ดาว เรื่องโชคลาภการเงินของคุณเลยตกลาภะเลย ฉะนั้นชาวราศี มีนมีเกณฑ์รับเงินก้อนใหญ่เกิดขึ้นในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ ดาวพระศุกร์ฉะนั้นคุณจะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์นะคะ และก็มีโอกาสมีสิ่งใหม่ๆนะคะ ให้คุณได้เห็นเงินค่ะนะคะ ดาวพระศุกร์ฉะนั้นช่วงนี้คุณจะโอ้โหคิดวิธีทางหาเงินนะคะ และก็สมองคุณมักจะคิดเรื่องเงินและ นะคะ เรื่องความรักนะคะสองอย่าง แต่โดยรวมแล้วช่วงนี้คุณจะโอ้โหโฟกัสไปในเรื่องของเงินเลย ในเรื่องของเงินในเรื่องของงานเพื่อให้ได้เงินมาเยอะๆนะคะ ฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ค่ะ ดาวพระศุกร์ส่งผลอะไรเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ เรื่องโชคเรื่องลาภให้กับคุณค่ะเล็งไปที่ดาวพฤหัส ดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดา ดาวแห่งโอกาสใหม่สิ่งใหม่นะคะ บุญเก่าเกื้อหนุนนะคะ ฉะนั้นตกราชาโชคด้วย2เด้งเลย ฉะนั้นมีเกณฑ์รับโชคก้อนใหญ่เกิดขึ้นสำหรับชาวราศีมีนนะคะ นอกจากนี้ค่ะมีดาวที่เดินอีกคือดาวอาทิตย์ดาวอังคารดาวพระพุธนะคะ เล็งไปที่ดาวพระเกตและนะคะ ดาวมฤตยูนะคะส่งผลด้านอะไรชื่อเสียงเกียรติยศอำนาจความฉลาดปฏิภาณปรับตัวเทคโนโลยีออนไลน์ค่ะนะ ขยันแล้วรวยค่ะ ดาวอังคารหมายความว่าขยันมีภาวะผู้นำอดทนนะคะอดทนขยันค่ะ ดาวพระพุธคือการสื่อสารการพูดคุยเทคโนโลยีออนไลน์นะคะ ตรงนี้เนี่ยแหละคุณใช้เครื่องมือเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์คุณก็จะรวยหรือเปลี่ยนแปลงชีวิต เช่น คุณทำงานที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีเอาออนไลน์หรือเทคโนโลยีดิจิตอลมาเอามาประกอบในการทำงานของคุณก็ทำให้คุณนะคะ สินค้าคุณหรือธุรกิจคุณค่ะโด่งดังไปทั่วโลกได้เป็นที่รู้จักหรือมีลูกค้ามากขึ้นค่ะ ถ้าเกิดคุณทำธุรกิจนะคะ ในยุคนี้เป็นยุคแห่งความเร็วแรงค่ะ คุณก็ต้องอย่า นะคะ อย่ารีรอการเรียนรู้เทคโนโลยีเอามาประกอบในการทำงานค่ะนะคะ นี่คืออิทธิพลของดาวที่เดินและส่งผลในเดือนนี้ค่ะนะคะดาวอาทิตย์ค่ะดาวอังคารนะคะ ดาวนะคะ ดาวอังคารนะคะ และก็มีดาวอะไรดาว พระพุธค่ะนะคะ มาดูต่อค่ะ มาดูในเรื่องแรกกันก่อนเลยคือเรื่องงานนะคะ เรื่องงานของชาวราศีนะมีนค่ะ เรื่องงานกัมมะตกอยู่ในดาวพระพุธค่ะ ส่งผลด้านอะไร การเจรจาต่อรองใดๆสำเร็จลุล่วงนะคะ นะคะ คุณมักจะเป็นคนที่ทันคนรู้จักผู้ฉลาดในการสื่อสารอยู่แล้วนะคะ ดาวพระพุธหมายความว่าการสื่อสารค่ะจะประสบความสำเร็จใครมีนัดเจรจาต่อรองหรือพูดคุยเรื่องงานคุณจะประสบความสำเร็จโดยเฉพาะหากใครทำงานออนไลน์เทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับการพูดการสื่อสารจะประสบความสำเร็จสูงนะคะทำให้คุณมีชื่อเสียงเกียรติยศอำนาจหรือเป็นที่รู้จักได้นะคะ และรับเงินเป็นกอบเป็นกำค่ะ นอกจากนี้ค่ะ เรื่องการงานยังมีดาวที่เกี่ยวข้องคือดาวอาทิตย์ดาวอังคารด้วย นะฉะนั้นคุณจะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ฉลาดปฏิภาณในการแก้ไขงานให้สำเร็จมีโอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับงานคุณด้วยใครว่างงานอยู่มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเรื่องงานหรือบางคนที่ทำงานอยู่อาจจะได้เปลี่ยนแปลงงานใหญ่ในครั้งใหญ่และงานนั้นดีกว่าเดิมเป็นตำแหน่งที่สูงกว่าเดิมนะคะฉะนั้นเนี่ยมีเกณฑ์การเดินทางมีเกณฑ์ที่จะย้ายงานเปลี่ยนงานนะคะบางคนถึงขั้นอาจจะไปทำงานต่างประเทศเลยเพราะมีดาวพระเกตเล็งมาที่การงานกัมมะค่ะและมีดาวมฤตยูซึ่งเป็นดาวแห่งเทคโนโลยีออนไลน์ทางไกลนะคะฉะนั้นนะคะชาวราศีมีนมีเกณฑ์ทำงานต่างประเทศต่างถิ่นทางไกลแล้วรุ่งเรืองค่ะนะร่ำรวยค่ะนะคะนอกจากนี้ดาวราหูหนุนอีกดาวแห่งต่างประเทศอีกฉะนั้นนะคะชาวราศีมีนมีเกณฑ์ นะคะประสบความสำเร็จต่างถิ่นหรือทางไกลต่างประเทศสูงมากเลยนะคะหากใครทำงานต่างประเทศคุณจะค่อนข้างรุ่งเรืองนะคะในต่างถิ่นนะคะนี่ก็คือเรื่องของงานฉะนั้นสำหรับใครเป็นลูกจ้างข้าราชการมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเปลี่ยนแปลงงานค่ะนะคะสำหรับใครว่างงานมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเรื่องงานนะคะมาดูต่อในเรื่องของ การเงินค่ะนะคะในเรื่องของการเงินของชาวราศี มีนค่ะกระดุมพระค่ะเป็นดาวราชาโชคดาวพฤหัสเล็งมาที่ดาวพระศุกร์ฉะนั้นการเงินไม่ขาดมือเงินเข้ามาหลากหลายทางนะคะมีทั้งเงินจากทางไกลเงินจากต่างถิ่นต่างชาติออนไลน์เทคโนโลยีหากคุณทำงานออนไลน์ทำงานทางไกลเงินก็ไม่ขาดมือค่ะมีเกณฑ์รับทรัพย์มีเกณฑ์รับอสังหาริมทรัพย์มีเกณฑ์มีโชคจาก อสังหาริมทรัพย์ด้วยมีโชคจากนะคะการลงแรงของคุณความคิดของคุณค่ะนะคะฉะนั้นโชคลาภของคุณเงินของคุณรายได้มาจากความสามารถของคุณและนะคะกดุมะหมายถึงดาวแห่งการเงินเนี่ยมีดาวพฤหัสดาวแห่งบุญกุศลดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดาวแห่งเทพเทวดาปกปักรักษาคุณค่ะฉะนั้นหมั่นสวดมนต์ไหว้พระไว้หมั่นทำบุญไว้ค่ะเพื่อเสริมเพื่อดึงพลังงานดีๆบุญกับบุญชนกันก็จะทำให้คุณรับโชคไวขึ้นนี่เป็นศาสตร์วิทยาศาสตร์นะคะพลังบวกกับพลังบวกมันดึงดูดซึ่งกันฉะนั้นบุญกับบุญมันดึงดูดซึ่งกันและกันไม่ต้องรอค่ะบุญที่ฟรีเลยคืออะไรสวดมนต์ไหว้พระทำสมาธิคำว่าบุญหมายถึงอะไรหมายถึงการอิ่มเอิบตันใจนะคะอิ่มเอิบปีติสุขข้างในของคุณค่ะบุญของคุณคืออยู่ในจิตของคุณเองคุณสร้างบุญของคุณข้างในนะคะสิ่งดีๆก็หลั่งไหลเข้ามาเองนะคะมาต่อค่ะนะคะมาต่อในเรื่องของโชคลาภแล้วมีดาวอะไรเล็งเกี่ยวข้องบ้างนะคะมีดาวนะคะอำนาจชื่อเสียงเกียรติยศเข้าไปช่วยหนุนเรื่องโชคลาภการเงินของคุณค่ะฉะนั้นความฉลาดของคุณชื่อเสียงเกียรติยศคนอุปถัมภ์นำพาให้ได้เงินมาด้วยค่ะนะคะนี่ก็คือในเรื่องของการเงินโชคลาภค่ะฉะนั้นใครทำธุรกิจการค้าการขายมีเกณฑ์ทำกำไรหรือเห็นเงินก้อนใหญ่ ในเดือนนี้ค่ะนะคะ นอกจากนี้นะคะก็อาจจะเป็นเงินหลากหลายทางเงินลงทุนเงินค้าขายเงินตกเบิกหรือกำไรที่คุณไปลงทุนมานะคะหรือเงินหลากหลายทางเข้ามานะคะนี่คือด้านดีๆค่ะมาดูด้านต้องระวังกันบ้างนะคะศาสตร์โหราศาสตร์ค่ะนะคะมันก็จะมีทั้งบวกและลบเหมือนกับมนุษย์เราก็มีบวกและลบเช่นเดียวกันไม่มีอะไรที่ 100% ข้อที่เราต้องระวังค่ะนะระวังคือดาวอาทิตย์มันเดินหน้าก็จริงดาวอาทิตย์เป็นดาวแห่งอารมณ์ร้อนฉะนั้นระวังใครทำงานเกี่ยวกับเอกสารอย่าใจร้อนค่ะนะคะให้ระมัดระวังและดาวอังคารให้ระวัง อารมณ์ผันผวนอารมณ์โมโหง่ายนะคะต้องระวัง มา มีอะไรอีกนะคะดาวราหูค่ะดาวราหูกุมอยู่ในลัคนาของชาวราศีมีนฉะนั้น นะคะการโฟกัสค่ะให้โฟกัสบวกๆไว้ค่ะอะไรไม่ดีเลี่ยงไว้ค่ะนะคะมีสติไว้ใครชวนอะไรที่บอกว่าได้เงินง่ายๆได้เงินไวอย่าเพิ่งเชื่อนะคะวิเคราะห์ไตร่ตรองก่อนโดยเฉพาะช่วงนี้ใครชวนทำอะไรที่มันโอ้โหมันดูแบบแปลกๆอย่าเพิ่งเชื่อค่ะนะคะเพราะอิทธิพลของดาวราหูมันก็จะมีด้านลบๆพลังงานไม่ดีเข้ามาด้วยนะคะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังอย่าใจร้อนอย่าเชื่อคนง่ายนะคะนี่คืออิทธิพลของดาวนะคะนี่ก็คือช่วงระหว่าง1จนถึงวันที่21มาดูช่วงระหว่าง21จนถึงสิ้นเดือนนะคะดาวเดินหน้าคือดาวพระศุกร์เดินหน้า ไปอยู่สุภะนั่นหมายความว่านะคะมีเกณฑ์นะคะมีเกณฑ์นะคะรับเงินก้อนใหญ่นะคะมีเกณฑ์รับเงินก้อนใหญ่โดยเฉพาะใครทำงานเทคโนโลยีออนไลน์ต่างประเทศมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนใหญ่เกิดขึ้นค่ะนอกจากนี้ดาวอาทิตย์ดาวอังคารเดินหน้าไปตกอยู่ในกัมมะมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสำหรับใครเป็นลูกจ้างข้าราชการค่ะในช่วงหลังวันที่21นะคะมีข่าวดีเงินเก็บตกเบิกด้วยดาวพระพุธเดินถอยหลังตกมาอยู่สุภะและมีดาวพระศุกร์บวกกันเป็นตัวเลขที่ดีฉลาดในการหาเงินฉลาดในการพูดทันยุคทันกระแสเข้าใจนะคะวิธีการหาเงินค่ะบวกกันแล้วหมายความว่าค้าขายรุ่งเรืองนะคะค้าขายนะเขาเรียกว่าสมองอัจฉริยะนั่นเองค้าขายรุ่งเรืองค้าขายเห็นเงินนะคะบวกกันแล้วมีเงินมีทองจากการพูดจาของคุณฉะนั้นช่วงปลายเดือนคุณมีเกณฑ์รับเงินก้อนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสำหรับชาวราศีมีนในเดือนนี้ค่ะนี่ก็คือการพยากรณ์ของอาจารย์นะคะสิ่งไหนดีก็รับไว้สิ่งไหนไม่ดีตรงนี้ใช้วิจารณญาณค่ะนะคะนี่ก็คือการพยากรณ์ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมร่วมกันแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ในการทำคลิปครั้งต่อไปค่ะนะคะก็ขอบคุณทุกท่านค่ะนะคะอาจารย์จะปิดท้ายด้วยคอร์สออนไลน์นะคะสำหรับใครที่ชอบนะคะเป็นนักพยากรณ์ชอบดูดวงมากเลยโดยเฉพาะไพ่ยิปซีอาจารย์มีคอร์สออนไลน์เป็นคอร์สไพ่ยิปซีสอนด้วยกัน3หลักสูตรนะคะสำหรับใครที่ต้องการหารายได้เสริมหารายได้พิเศษนะคะและชอบหมอดูลงทุนความรู้ตรงนี้นะคะเป็นการลงทุนครั้งแรกติดตัวเราตลอดชีวิตนะคะเพราะยุคนี้เป็นยุคดิจิตอลค่ะ การเป็นหมอดูออนไลน์ตอนนี้ค่ะมาแรงมากนะคะ ให้เพื่อนๆไปสังเกตนะคะ ค้นหาคำว่าไพ่ยิปซีหมอดูเพียบเลย และคุณรู้ไหมทำไมหมอดูมาทำช่อง YouTube มาทำช่องนะคะ โซเชียลมีเดียกันเพียบเลย เพราะอะไร มันเป็นช่องทางที่หาเงินง่าย ในยุคดิจิตอลลูกค้าทั่วโลกค่ะ รายได้แค่ช่อง YouTube อย่างเดียวเป็นหลัก 5 ต่อเดือนค่ะ อยู่ที่คุณขยันทำคลิปไหม บางทีอาจารย์ก็ไม่ได้ขยันทำคลิปค่ะ เพื่อนๆใครมาติดตามจะเห็นนะคะว่าอาจารย์ทำคลิปหมอดูไม่ได้บ่อยเท่าไหร่นะคะ เดือนหนึ่ง2ครั้งนะคะ และปีหน้าจะทำเดือนละ1ครั้งค่ะ ที่เหลือก็จะไป ศาสตร์ ลายมือบ้างนะคะ ศาสตร์ลายมือบ้าง เป็นศาสตร์อื่นๆบ้างนะคะ และก็เอาธรรมะเข้ามาประกอบนะคะและก็ไปดูแบบอื่นๆนะคะ ฉะนั้นการดูตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปอาจารย์ก็จะนะคะสำหรับการพยากรณ์แบบเต็มรูปแบบก็จะดูแบบ1ครั้งค่ะนะคะ และก็เอานะคะดูแบบอื่นๆนะคะเพื่อไม่ให้คนเบื่อนั่นเองนะคะ ก็เป็นการทดลองนะคะ ทดลองดูหลากหลายรูปแบบนั่นเองนะคะ นี่คืออาชีพหมอดูค่ะ อยู่ที่คุณจะไปจัดสรรสร้างสรรค์นะคะ การดูดวงของคุณเลย คุณจะทำคลิปแบบไหนอยู่ที่คุณเลย ไปทดลองได้เลย เพราะอะไร ช่อง YouTube เป็นของฟรีต้นทุน0บาท คุณลงทุนครั้งเดียวคือความรู้ และยุคนี้ดิจิตอลหมอดูออนไลน์ รายได้มากกว่า1ทาง รายได้ทางแรกการดูดวงนะคะ ลูกค้าทั่วโลกค่ะ อย่างอาจารย์รับดูไม่ไหวจนต้องอัพราคาขึ้นมาค่ะ รับจำกัดในการดูดวงนั่นเองนะคะ ไม่ได้ดูเยอะค่ะ และยุคนี้หมอดูไม่ค่อยนิยมดูดวงส่วนตัวกันค่ะ ก็มักจะทำช่อง YouTube กันเพราะอะไรนะคะ มันเหนื่อยแค่ครั้งเดียวนะคะ เราเหนื่อยทำคลิปนั่นเอง หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปหลาๆได้ เพราะเราได้รับค่าโฆษณาไม่ต่ำกว่าหลัก5ต่อเดือนค่ะนะคะ อย่างอาจารย์ค่ะนะคะ เนี่ยทำนะคะ ทำแบบเล่นๆเนี่ยนะคะ หลัก5ต่อเดือนน่ะ ก็ลองคิดดูบางทีเกือบแสนนะคะ เพื่อนๆนะคะ บางคนเนี่ยเขาได้ต่อเดือนต่อเดือนเป็นหลักแสนต่อเดือนนะคะ คลิปเนี่ยอยู่ที่คุณขยันทำคลิป อาจารย์แบบทำเล่นๆยัง 50,000 60,000 เลยนะคะ อย่างเดือนเนี้ยเนี่ยจะสิ้นเดือนแล้ว 50,000 กว่าก็ไปแล้วนะคะ นี่คือ Passive Income น่ะ นะ บางช่องเนี่ยคนติดตามเป็นแสนบางช่องเนี่ย โอ้โห เขาขยันทำคลิปทุกวันทุกวันเลย นี่แหละรายได้ตรงนี้เนี่ยที่ทำให้หมอดูเนี่ยไม่อยากดูดวงส่วนตัวนะ มาทำเฉพาะช่อง YouTube เลย เพราะรายได้มันมากกว่าเงินเดือนประจำค่ะนะคะนี่ก็คือนะคะ หมอดูออนไลน์ยุคดิจิตอลค่ะ รายได้ที่2 รายได้ที่3 คืออะไรคุณขายสินค้าก็ได้ คุณสอนคนก็ได้ค่ะ สิ่งที่อาจารย์พูดให้ คุณฟังอยู่เนี่ยอยู่ในคอร์สที่อาจารย์สอนอยู่ค่ะ ในคอร์สไพ่ยิปซีพลังจิตค่ะ สอน3หลักสูตรค่ะ หลักสูตรแรกคือสอนให้คุณอ่านไพ่เป็นเทคนิค ให้คุณจำไพ่ภายใน1เดือนและไปสร้างอาชีพค่ะ อาจารย์จะสอนว่าคุณเนี่ยจะสร้างอาชีพ นะคะภายใน1เดือนได้ยังไงค่ะจากไพ่ยิปซีและสอนเทคนิคการจำไพ่เทคนิคการอ่านค่ะ และ2สอนวิธีการทำงานออนไลน์ช่อง YouTube จากประสบการณ์ของอาจารย์ค่ะอาจารย์จับเงินหลัก6จนถึงหลัก7จากอาชีพนะคะหมอดูและทำงานออนไลน์มาค่ะนะคะก็จะมีสอนตั้งแต่พื้นฐานคนไม่เคยทำงานออนไลน์จนถึงขั้นเป็นครูสอนคนค่ะเพราะรายได้ที่คุณจะจับหลัก6หลัก7คือคุณสอนคนก็เหมือนกับนะคะโค้ชนั่นแหละนะคะสอนคนให้เป็นหมอดูเหมือนคุณเนี่ยแหละนะคะนอกจากคุณดูดวงแล้วคุณก็สามารถสอนคนได้ด้วยสอนเป็นคอร์สออนไลน์ค่ะนะคะนอกจากนี้ก็มีสอนหากคุณจะขายสินค้าก็มีสอนให้ว่าคุณจะขายสินค้าประเภทไหนอะไรยังไงที่มันเกี่ยวข้องกับหมอดูและเทคนิคการขายของนะคะนอกจากนี้ก็มีอีกนะคะนะคะมีนะเคล็ดลับต่างๆค่ะที่อาชีพหมอดูนิยมทำมากที่สุดและจับเงินกันนะคะเป็นหลัก6หลัก7กันนะคะซึ่งสอนอยู่ในคอร์สนี้ค่ะนะคะใครสนใจอยากหารายได้เสริมหรืออยากจะทำงานประจำนะคะหรือนะคะเขาเรียกว่าเป็นงานอดิเรกก็แล้วแต่นะคะสนใจสามารถไปอ่านรายละเอียดนะคะในเรื่องของเนื้อหาของคอร์สได้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ